รู้หรือยัง โรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ผ่าตัดกระดูกสันหลัง ผ่าตัดกระดูกคอเสื่อม โดยศัลยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญได้แล้วนะ มีเครื่อง CT Scan เทียบเท่าเอกชนชั้นนำ สามารถให้บริการเครื่องตรวจสแกนแม่เหล็กพิเศษ เอ็ม อาร์ ไอ ได้ด้วย ครบจบที่เดียวแล้ว บัตรทองฟรีสำหรับผู้ป่วยที่แพทย์วินิจฉัย ต้องผ่าตัด สิทธิ์เบิกต้นสังกัดเบิกคืนได้ทั้งหมด สิทธิประกันสังคมใช้สิทธิ์ได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย สนใจสอบถามได้ที่ ช่องทาง โรงพยาบาลใหม่ แพทย์ออกตรวจวันราชการ คลินิกกระดูกสันหลัง เปิดให้บริการเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป
อ่าเราลองเล่าอาการก่อนผ่าตัดให้หมอฟังนิดหนึ่ง
อาการตอนมาถึงโรงพยาบาลคือปวดหลังขยับตัวไม่ได้ลุกนั่งอะไรไม่ได้เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ปวดมาก
อืม อืม อืม
ปวดจากเอวลงขาชาขา
อ่ะเล่าอาการหลังหลังผ่าตัดให้หมอฟังนิดหนึ่ง
ผ่าผ่าเสร็จแล้วคือไม่มีอาการปวดเลยค่ะมีชาปลายเท้านิดๆแล้วก็ผ่าวันหนึ่งก็ลุกเดินได้เลย
อืม อืม
ค่ะ
โอเค
แผลก็ไม่เจ็บค่ะ
เดินไปข้างหน้าเลยจ้ะโอเคอ่ะเดินกลับมาเลยครับผมอืมโอเคอ่า
ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ประกันสุขภาพโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สี่สี่ ศูนย์แปดหนึ่ง สองหกศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งเจ็ด